แต่ได้ราคาที่ไม่พอใจก็ไม่ขาย และเราก็ได้เห็นคุณอาลีที่เราพบที่อาชาลาเมื่อวานนี้อีกครั้ง เขานำรังไหมที่เขาใช้เวลาผลิตอย่างยากลำบากถึง2 เดือนมาเกือบ200 กิโลกรัม สำหรับผู้ผลิตอย่างเขาที่มีรายได้ไม่มากเท่าไหร่ รายได้จากการขายรังไหมที่ตลาดนี้จะเป็นรายได้ทั้งปีของพวกเขา สำหรับพวกเขาแล้วการต่อรองราคาจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด คุณฮักกีเริ่มทำการต่อรอง เขาสอบถามราคาผู้ขายและผู้ขายต้องการราคาที่ 1,690 ลีรา คุณฮักกีต้องใช้กลยุทธ์ในการพูดเจรจาต่อรองเพื่อได้ราคาที่ถูกที่สุด การต่อรองบางครั้งก็ไม่ได้ราคาตามที่ต้องการ การต่อรองจะเพิ่มขึ้นหรือลดทีละ100 ลีราต่อกิโลกรัม การต่อรองนั้นเป็นไปอย่างจริงจัง และสำหรับคนนอกแล้วมันดูเป็นการต่อรองที่ดุเดือดมาก ครั้งนี้ตกลงกันไม่ได้ครับ ผู้ขายเสนอขายที่ราคา 1,700 ลีรา แต่คุณฮักกีต่อรองราคาเหลือที่ 1,650 ลีรา ผู้ขายบอกคุณฮักกีว่ารังไหมของเขาคุณภาพดีมาก คงให้ราคาที่ต่ำกว่านี้ไม่ได้ โดยให้ราคาที่ 1,675 ลีรา คุณฮักกีทราบดีว่ารังไหมของเขาคุณภาพดี แต่ก็ต้องมีเชิงในการต่อรองราคา และขอต่อรองราคาอีก 5 ลีรา โดยจะขอซื้อในราคา 1,680 ลีรา
Bak 1680 lira da olmuyor mu?
ผู้ช่วยหนุ่มสองคนช่วยคุณฮักกีต่อรองราคา และรายนี้ก็ตกลงกันไม่ได้เหมือนเคย รายนี้เสนอขายให้คุณฮักกี 1,700 ลีราต่อกิโล คุณฮักกียังคงปฏิเสธราคาที่เสนอขายครั้งแรก โดยต่อรองราคาเหลือ 1,600 ลีรา ซึ่งผู้ขายรู้ดีว่าเขาสามารถยืดราคาให้สูงขึ้นได้ โดยเสนอขายให้คุณฮักกีราคาต่ำสุดได้แค่ 1,650 ลีรา คุณฮักกีย้ำกับผู้ขายอีกครั้งว่าจะขายให้ในราคาที่ 1,650 ลีราใช่ไหม
1600 lira amca.
คุณภาพสินค้าอย่างนี้ยังมากกว่าราคาแค่ 1,625 เท่านั้น และผู้ขายไม่พอใจที่คุณฮักกีพูดอย่างนั้นออกมา ถึงจะลดอีกลีราเดียวก็ไม่ยอมลดราคาให้
Kaç para yazalım buna kardeşim şimdi bırak şimdi. Bir kuruş da sana yok. Bu 1650 falan olmaz bu yenge. Vermişler ama başa şişmişler sen gitmişler. Bunda bir şey yok yenge bak. Başa şişmiş bak bak. Allah şişirme yapmışlar bak ha. Bir şey yapma yok yani. Malda hiçbir şey yok yani. Bana 1625 lira verir misin bunu bana?
1625 lira diyorum bak.
İpek yolu, İpek yolu. Dayı 1090 lira aman.
Ama mal yapmış adam.
Yok canım.
Bana getir, bana gene
ดูเหมือนว่าคุณฮักกีที่มีประสบการณ์มานาน ก็ยังขยาดผู้หญิงคนนี้ครับ
Şimdi bana 1700 falan deme. 1700 deme, hiç bırak yazmasın bırakacağım.
คุณฮักกีตกลงให้รายนี้ที่ราคา 1,630 ลีรา แต่ผู้ขายไม่ขายให้ เนื่องจากราคาที่คุณฮักกีให้นั้น เป็นราคาที่ถูกไป
Veriyor musun bana 1625 lira? Bak ben nasıl alıcıyım bak. Yaz yaz yaz.
ครั้งนี้พวกเขาตกลงกันได้ครับ
Kaldır abi. Kaldır abi. Ne kaldırıyor? Bak karşıya bak karşıya. Kalk ipeği. Kalk ipeği, kalk ipeği. Al bakayım. Hadi.
Yok,
Lazım değil. Ben kendisi götür, kendisi götür.
Köşeye bak.
Tamam tamam mı? Senin için. 625 lira. 1650 lira bu kozak senin. Oldu mu? Tamam hadi. Kaça olacak bu son ya?
Ben neyim? Ben neyim? Ben hammal değil miyim?
Diyeceğim elinde benim.
Böyle şu sizin hammallar.
ในสมัยของเส้นทางสายไหมนั้น ย่อมต้องมีพ่อค้าแบบคุณฮักกีอยู่เหมือนกัน พวกเขาจะอยู่ตามตลาดของโอเอซิสต่างๆรอให้ขบวนสินค้าผ่านมา การต่อรองของพ่อค้าที่เชี่ยวชาญเหล่านี้ก็คงมีสีสันและดูเดือดพอๆกันนะครับ
1680 lira olmuyor mu? Al şunu 80 lira olmuyor mu 1680?
พอตกลงราคากันได้แล้ว พวกเขาก็ชั่งน้ำหนักรังไหม และชำระเงินกัน คุณอาลีอัชลา ขายรังไหมได้ที่ราคา 1,400 ลีราต่อ 1 กิโลกรัม ดูเหมือนเขาไม่พอใจเท่าไหร่ เขาบอกว่าเขาอยากได้อีก 50 ลีรา แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามเขาได้เงินไปเกือบ 140,000 ลีราคุณอาลีบอกว่าตอนนี้เขาจะไปซื้อของขวัญให้หลานเสร็จแล้วก็จะกลับบ้าน ในตุรกีพวกเขาเรียกรังไหมว่าทองสีขาว และราคาของสินค้านี้ในตลาดก็สูงสมชื่อจริงๆครับ
Kontrol etmiyor zaten belli olur canım. Kuru kozak oldu mu şakır şakır yapar. Şakır şakır yani bak bu iyidir bu. Bu birinci kalite bu.
Böyle alttan üstten alıyorum ben.
He, alttan üstten alıyorum.
Bunu köylüye derdimizi anlatmamız için. Böyle ağzını böyle aç böyle. Oruçluyuz biz şimdi. Niyetliyiz biz. Kilitli bizim ağızlar. Ama fazla konuşamıyoruz köylüye çünkü, anladın mı? Bak ağzımız açıldı.
คุณฮักกีบอกเราว่าเราสามารถบอกถึงคุณภาพของรังไหมได้จากเสียงเวลาที่เราสอดมือลงไป
Almamız için o köylü ruhunu alacağız. Yanaklarını okşayacağız böyle.
พวกคนเลี้ยงไหมพูดไม่ค่อยเก่ง ตอนแรกเราต้องทำเป็นไม่สนใจพวกเขา หลังจากนั้นเราถึงค่อยทำเป็นผู้ดีด้วย ถ้าทำแบบที่กล่าวเราจะได้ราคาที่เราต้องการ ถึงแม้ว่าคุณฮักกีจะเป็นพ่อค้าที่มีเล่ห์เหลี่ยม แต่เขาก็เป็นมุสลิมที่เคร่งครัด หลังการค้าขายช่วงเช้าเขาจะไปที่สุเหร่าเพื่อล้างเนื้อล้างตัวและสวดมนต์ สำหรับการสวดมนต์ช่วงกลางวัน ซึ่งเป็นการสวดมนต์1 ใน 5 ครั้งของแต่ละวัน คุณฮักกีมักจะไปที่สุเหร่าที่อยู่ใกล้ๆโคซาฮาน ก่อนอื่นเขาจะขอบคุณอัลเลาะห์เรื่องธุรกิจของวันนี้ ในคัมภีร์กุรอานกล่าวว่ามันไม่เป็นบาปที่จะขอให้อัลเลาะห์ช่วย อัลเลาะห์จะทำให้กำไรของผู้ที่ทำงานตามพระประสงค์ของอัลเลาะห์เพิ่มขึ้นหลายเท่า สรุปก็คือถ้าคนผู้หนึ่งเชื่อในศาสนาอิสลามอย่างลึกซึ้ง เขาจะได้รับอนุญาตให้ทำกำไรจากกิจการได้ นี่คือสาเหตุที่คนเหล่านี้ถึงมาสวดมนต์อย่างขมักเขม้น หลังจากสวดมนต์อยู่ครึ่งชั่วโมง คุณฮักกีก็กลับไปทำธุรกิจต่อ บ้านของคุณฮักกีอยู่ในเบอร์ซ่า ภรรยาคุณฮักกีกำลังสาวไหมจากรังไหมที่คุณฮักกีซื้อมาเพื่อใช้เป็นการส่วนตัว ครอบครัวนี้ใช้หม้อใบใหญ่นี้มาตั้งแต่สมัยของคุณปู่ของคุณฮักกีแล้ว ในเบอร์ซ่าครอบครัว200ครอบครัวต่างก็สาวไหมโดยใช้วิธีเดียวกันนี้ เราต้องใช้ใยไหมของรังไหมถึง30รัง เพื่อที่จะให้ได้เส้นไหม1เส้น เส้นไหมแบบนี้ซึ่งหนากว่าเส้นไหมปกติจะถูกนำไปใช้ทำพรม กรรมวิธีการทำผ้าไหมที่ครั้งหนึ่งถูกเก็บเป็นความลับภายในของจีนได้ถูกถ่ายทอดมาตามทางสายไหม และมางอกงามที่เบอร์ซ่าแห่งนี้ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ที่สุดขอบของเอเชีย จากเบอร์ซ่าเราเดินทางไปแถบอิสพาตาซึ่งอยู่ใกล้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ที่ทุ่งหญ้าเตี้ยๆนี้เราเจอถนนโบราณที่ปูด้วยหิน มันถูกเรียกว่าถนนหลวง ในตอนแรกมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นทางเดินทัพของกองทัพจักรวรรดิเปอร์เซียโบราณ พระเจ้าไซรัสทรงให้สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 6 หลังจากที่กองทัพของพระองค์ยึดครองที่แถบนี้เอาไว้ได้ มันได้รับการขนานนามว่าเป็นทางหลวงสายแรกของโลก เมื่อเปอร์เซียมีอำนาจมากขึ้นในศตวรรษต่อๆมา จักรพรรดิก็ได้ตัดถนนหลวงสายอื่นๆเพิ่มขึ้น และถนนเหล่านี้ก็ถูกใช้เพื่อเป็นเส้นทางการค้าด้วย ครั้งหนึ่งเสียงระฆังของขบวนสินค้าก็คงเคยส่งเสียงดังอยู่บนถนนนี้เช่นกัน ใกล้ๆถนนหลวงเราพบหมู่บ้านที่ชื่อว่า อีวาเวชคน500คนที่อยู่ที่นี่จะเป็นชาวนาซะเป็นส่วนใหญ่ และราวกับว่าเป็นการแสดงความเคารพต่อความเก่าแก่ของเมืองถนนทั้งสายนั้นเงียบสนิท
İlme alınmıyor Bak şeyde.
ที่หน้าบ้านหลังนี้แม่กับลูกสาวกำลังถักพรมกันอยู่ ประเพณีของคนที่นี่ก็คือก่อนที่จะแต่งงานผู้หญิงทุกคนต้องเรียนรู้การถักพรมจากแม่และเอาพรมไปที่บ้านใหม่ของเธอ ที่หมู่บ้านนี้เราเห็นอะไรแปลกๆอยู่อย่างหนึ่ง เราสังเกตเห็นว่ากำแพงของอาคารที่นี่มีการสลักอักษรและลวดลายเอาไว้ เมื่อดูใกล้ๆเราจึงเห็นว่ามันเป็นตัวอักษรกรีกโบราณ เมื่อลองถามดูเราถึงทราบว่าชาวบ้านเอาหินเหล่านี้มาจากซากเมืองของกรีกโบราณที่มีชื่อว่าอันทิออก อันทิออกเป็นเมืองที่เคยรุ่งเรืองอยู่ในสมัยศตวรรษที่ 3 ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้อดีตและปัจจุบันจึงปรากฏอยู่ร่วมกัน ทันใดนั้นถนนในหมู่บ้านก็เต็มไปด้วยเสียงเพลงที่มีชีวิตชีวา เราทราบมาว่าที่นี่กำลังจะมีพิธีแต่งงาน ผู้ชายในหมู่บ้านมาเต้นรำกันอยู่ที่หน้าบ้านของเจ้าสาว ผู้หญิงในหมู่บ้านจะมารวมตัวกันอยู่ที่ลานบ้าน เราไม่เห็นมีผู้ชายอยู่สักคน พิธีตอนนี้จะเป็นพิธีของผู้หญิงเท่านั้น พวกผู้ชายไม่มีสิทธิ์เข้ามาในบ้านนี้ครับ เจ้าสาวมีชื่อว่าสุคราอุช เธอมีอายุ 18 ปี เธอสวมชุดแต่งงานแบบดั้งเดิมของตุรกีที่ว่าที่สามีของเธอให้มา
Senede 3 tane yap.
นี่คือมารดาของเจ้าสาวครับ การเต้นรำของพวกผู้หญิงก็เริ่มขึ้น โดยมีเสียงประกอบของเครื่องดนตรีที่ชื่อว่าเทฟ ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่ดูคล้ายๆกลองแทมบูริน ตอนนี้เจ้าสาวก็ออกมาเต้นรำด้วย พวกเธอใช้ช้อนไม้เป็นประกบให้จังหวะ
Beraber misiniz?
พวกผู้ชายยังเข้าไปไม่ได้ครับ
Bunlar ses çıkarmadı abi.
มุสตาฟาพ่อของเจ้าสาว
Öyle bir şey ki.
นั่งอยู่ที่กลางลานหมู่บ้านอย่างเหงาๆ
Bunlar herhalde tesbih falan almak istiyorlar. Değil mi?
การเต้นรำดำเนินไปได้7 ชั่วโมงแล้ว พระอาทิตย์กำลังจะตกแต่การเต้นรำก็ยังคงดำเนินต่อไป เพื่อนของเจ้าสาวที่ถูกวาดหนวดเคราบนใบหน้าก็ปรากฏกายขึ้น เธอเป็นตัวแทนของเจ้าบ่าวที่เข้ามาในบ้านไม่ได้ สุครานเต้นรำอย่างมีความสุข พอ5 ทุ่มการเต้นรำก็หยุดลง ช่วงนี้ของพิธีเป็นการล่ำลาที่แสนเศร้าของเจ้าสาว ผู้หญิงร้องเพลงอย่างเศร้าสร้อย พวกเธอร้องเพลงว่าเธอเป็นลูกสาวที่ดีแต่วันนี้เธอต้องไปที่อื่นเราต้องจากกันแล้ว เจ้าสาวส่องกระจกเพื่อล่ำลาตัวตนที่ไม่ได้แต่งงานของเธอ พวกเธอร้องเพลงอำลาต่อไป จนกระทั่งรุ่งสาง เช้าวันต่อมาขบวนของเจ้าสาวก็มาที่บ้านเจ้าบ่าวซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านถัดไป เจ้าสาวจะมีผ้าคลุมหน้าอย่างมิดชิด เจ้าบ่าวที่อยู่บนหลังคาจะโยนเงินและขนมนำโชคลงมา คาเดียอรออายุ 23 ปี เงินที่ปักอยู่ตามเสื้อของเขาเป็นเงินของขวัญวันแต่งงานครับ เจ้าบ่าวจะจูงมือเจ้าสาวเพื่อพาเข้าบ้านใหม่ของเธอ พวกเขาจะก้าวข้ามเลือดแกะที่ถูกเอามาสังเวย ทั้งนี้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าพวกเขาเป็นสามีภรรยากันแล้ว
Gelin amma yapışıyor ha oğlum. Ana birader. Allah razı olsun hepimizden.
หลังจากนั้นก็จะมีการขนเครื่องเรือนเข้าบ้าน สุครานต้องใช้เวลาทอพรมผืนนี้ทั้งปีครับ ที่ลานบ้านของเจ้าบ่าวจะมีการเต้นรำขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นการเต้นรำเพื่อต้อนรับเจ้าสาวเข้าสู่หมู่บ้าน และการเต้นรำนี้จะมีไปจนดึกดื่นอีกเช่นกัน